สวัสดีครับน้องๆ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน EP นี้ก็จะเป็นการฝึกทำโจทย์นะครับ ในรูปแบบของเลขยกกำลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะโจทย์ที่ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนไม่เคยฝึกทำโจทย์ในลักษณะนี้ แล้วอยู่ในห้องสอบในสนามสอบ พอเจอก็อาจจะกลายเป็นข้อสอบที่ดูยากนะครับ ซึ่งตามจริงแล้วเป็นรูปแบบโจทย์เลขยกกำลังที่ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ ข้อที่1นะครับก็บอกว่า 3กำลัง x เท่ากับ 5 แล้ว 3กำลังลบ 2x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ เราก็เขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ 3กำลัง x เท่ากับ 5 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ 3กำลังลบ 2x ก็คือ 3กำลัง x นะครับ ยกกำลังลบ 2 ถูกไหมครับ ก็คือมันอยู่ในรูปกำลัง a กำลัง m คูณ n เท่ากับ a กำลัง m n นะครับ ก็คือ 3กำลังลบ 2 นั่นเอง ซึ่งเขากำหนดมาคือ 3กำลัง x เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแทนในตัวนี้นะครับ 3กำลัง x ตัวนี้นะครับ เราก็แทนเท่ากับ 5 นะครับ ก็กลายเป็น 5กำลังลบ 2 นะครับ เราก็รู้นะครับว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้น 5กำลังลบ 2 ก็กลายเป็น 1 ส่วน 5กำลัง 2 ก็เท่ากับ 1 ส่วนนะครับ 5 5 25 ก็ตอบเท่ากับ 1 ส่วน 25 นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 เห็นไหมครับว่าเป็นลักษณะโจทย์ที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกทำโจทย์ในลักษณะอย่างนี้ พอเราอยู่ในสนามสอบที่จำกัดด้วยเวลาในการทำข้อสอบ อาจจะทำให้เราทำข้อสอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกทำข้อสอบบ่อยๆในหลายรูปแบบ จะทำให้เรารู้วิธีการในการแก้โจทย์นะครับ คราวนี้มาดูโจทย์ข้อที่2นะครับ ก็เป็นโจทย์ในลักษณะคล้ายเคียงกันนะครับ คล้ายกันนะครับ เขากำหนดให้นะครับ ถ้า 4กำลัง x เท่ากับ 3 แล้ว 4กำลังลบ 2x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ โจทย์กำหนด 4กำลัง x เท่ากับ 3 นะครับ เราก็ต้องแยกนะครับ 4กำลังลบ 2x นะครับ ก็คือนะครับ ก็คือ 4กำลัง x ยกกำลังลบ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์ก็กำหนดมานะครับ กำหนดมาแล้วนะครับ 4กำลัง x เท่ากับ 3 เราก็เอา 3 มาแทนใน 4กำลัง x ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ 3กำลังลบ2นะครับ ก็จัดอยู่ในรูปนะครับ a กำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้น 3กำลังลบ2ก็คือเท่ากับ 1 ส่วน 3 3กำลัง 2 นั่นก็คือ 1 ส่วน 9 นะครับ 3กำลัง 2 ก็คือ 9 ข้อนี้ก็เลยตอบ 1 ส่วน 9 คราวนี้มาฝึกทำตัวอย่างข้อที่ 3 ต่อนะครับ ก็ลักษณะเดียวกัน โจทย์กำหนด 5 กำลัง x เท่ากับ 3 แล้ว 5 กำลังลบ 3x มีค่าเท่ากับเท่าใด โจทย์กำหนด 5 กำลัง x นะครับเท่ากับ 3 5 กำลังลบ 3x นะครับ เราก็จัดรูปใหม่นะครับ มันก็คือ 5 กำลัง x นะครับ แล้วก็วงเล็บแล้วก็ยกกำลังลบ3นะครับ เขากำหนดมาแล้วใช่ไหมครับ5กำลัง x เท่ากับ3ถูกไหมครับเราก็เอา 3 มาแทนตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 3 กำลังลบ3นะครับ หรือเท่ากับ 1 ส่วน 3 กำลัง 3 3 กำลัง 3 ก็มีค่าเท่ากับนะครับ 27 ก็กลายเป็น 1 ส่วน 27 นะครับข้อนี้ก็ตอบ 1 ส่วน 27ไม่ยากนะครับ ลักษณะโจทย์ข้อนี้น้องๆก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ก็จะมองภาพออก มองภาพการแก้โจทย์ออกนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างข้อที่ 4 บ้างนะครับ ในลักษณะโจทย์เหมือนแนวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ กำหนดให้ 7 กำลัง x เท่ากับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้น 7 กำลัง 3x นะครับ ก็คือ เขียนรูปใหม่ก็คือ 7 กำลัง x นะครับ คูณด้วย 3 นะครับ เขากำหนดมาแล้วนะครับ 7 กำลัง x เท่ากับ 5 ถูกไหมครับเราก็ 5 มาแทนตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็น 5 ยกกำลัง 3 นะครับ 5 กำลัง 3 ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ถ้าน้องฝึกคูณเลขยกกำลังบ่อยๆเราก็จะรู้นะครับ 5 5 25 25 5 เป็น 125 นะครับ ถ้าน้องฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ ก็จะจำอัตโนมัติเลยนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 125 ครับนี่ก็เป็นลักษณะการฝึกทำโจทย์นะครับ ในส่วนของแนวข้อสอบช่างฝีมือทหารนะครับ ในเลขยกกำลัง ซึ่งดูเหมือน ไม่ยากนะครับ ดูเหมือนมันไม่ยากแต่ทำจริงแล้วถ้าเราไม่มีการฝึกทำในลักษณะโจทย์เลขยกกำลังแบบนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องยากในสนามสอบนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้หลักการแล้วนะครับ ก็ฝึกทำบ่อยๆ ก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้รวดเร็วนะครับ ในส่วนของ EP นี้พี่ก็ขอจบนะครับ ในส่วนของ แนวโจทย์ เลขยกกำลังช่างฝีมือทหารไว้เพียงเท่านี้ครับ